สวัสดีค่ะ ดิฉันจบสตรีประจำจังหวัดศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดเห็นไหมคะ เป็นคนช่างเก็บ แฟนชิพสมัยเพื่อนทำให้ตอนจบ6นี่ค่ะ ดิฉันก็จะเก็บอยู่นะคะ จะเก็บอยู่ จะเก็บไว้แล้วก็ เวลาเพื่อนให้รูปมาเนี่ย ก็จะ คุณพ่อสอนไว้ ก็จะเอามาแปะแล้วก็เอาดินสอเขียน ว่าคนนี้นิสัยยังไงชื่ออะไรเนี่ย เพื่อนนานๆเราจะได้ไม่ลืมนะคะ เนี่ยดิฉันก็จะเก็บไว้หมดนะคะ เก็บรวบรวมไว้แม้แต่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้น พอทำงานเสร็จเกษียณ ดิฉันก็ บอกให้เพื่อนที่จันทร์นะคะ ช่วยรวบรวมให้ เพื่อที่จะทำหนังสือรุ่นนัดแล้วก็นัดพบกันนะคะ ผ่านไปจนเพื่อนก็เสียอาจารย์ก็เสียครั้งแล้วครั้งเล่า ดิฉันก็เลยตัดสินใจทำเอง ดิฉันก็ลุยเองปีกับ8 เดือนค่ะ เนี่ยก็ได้รูปเพื่อน ตอนนี้ก็ว่าเอ๊ะทำไมนะมันถึงจะจำหน้ากันได้ เพราะเราจากกันเนี่ยตั้งแต่02 2502แล้วเรามาเนี่ยมัน2000ไอ60นะ50 60มันจะจำกันได้ยังไง ดิฉันก็เลยรวบรวมนะคะ ก็ให้เพื่อนเนี่ยส่งรูปเนี่ยค่ะ มันก็จะมี รูป เขา นะคะ แล้วก็มีที่อยู่ แล้วก็มีรูปอดีต แล้วก็รูปปัจจุบันนะคะ เนี่ยก็มารวบรวมทำปีกับ18 เดือน เห็นไหมคะ เนี่ย ก็ลายมือดิฉันทั้งนั้น นะคะ ดิฉันก็รวบรวมมา เนี่ยค่ะ รวบรวม แล้วก็ทำเป็น ปีกับ18 เดือน บางทีกลางคืนนอนนอนเนี่ยนึกได้ก็ลุกขึ้นมาเขียนเพื่อนมาค้างด้วยบอกเฮ้ยน้องเธอทำอะไร บอกฉันรวบรวมเพื่อน เดี๋ยวจะทำหนังสือแล้วก็นัดพบกัน บอกแกจะบ้าหรือไงตี 1ตี 2แกก็มานั่งเขียน บอกว่ามันไม่มีใครทำอ่ะ ถ้าเผื่อเราไม่ทำอ่ะ มันก็ไม่มีคนเริ่มเนี่ยค่ะ แล้วข้างหลังก็ทำออกเห็นไหมคะ ทำออกมาเป็นรูปเล่มเลยเป็นสีด้วยนะคะ เนี่ยแล้วก็ทำมา100 เล่ม ก็ให้ ห้องสมุดโรงเรียนให้อาจารย์ แล้วก็แจกเพื่อนคนละเล่มนะคะเนี่ย แล้วรูปข้างในเนี่ยดิฉันก็จะรวบรวมเพราะดิฉันจะเป็นคนช่างเก็บนะคะ นี่คืออาคารดั้งเดิมของเรานะคะ เป็นไม้ แล้วก็มีรูปอาจารย์ นะคะ แล้วก็จะมีคำนำมีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วนี่ก็จะมีรูปเพื่อนนะคะ เนี่ยค่ะ รูปเพื่อนก็จะมี รูปอดีต อันนี้รูปอดีต อันนี้รูปปัจจุบันนะคะ ก็จะมีทุกหน้าเลยค่ะ เนี่ยมีรูปอดีต รูปปัจจุบัน รวบรวมทั้งหมดเนี่ยได้110 คน เอ้ยไม่ถึงค่ะ มัน110 คนรวบรวมได้85 คนหรือไงนะคะ เนี่ยแล้วเนี่ย ดิฉันก็เป็นคนเก็บ เนี่ยตอนรุ่นจบม.6 นะคะ ก็ถ่ายไว้ ดิฉันเก็บมันมีห้องกอห้องขอ เพื่อนอีกคนเขาเก็บห้องขอ ดิฉันเก็บห้องกอ ก็เอามารวมกัน นะแล้วฉันก็ เนี่ยค่ะ แกะสลักฟักทองไปรดน้ำดำหัวอาจารย์นะคะ อุ้ยอาจารย์ชื่นชมดีใจมากเลยค่ะ บอกเธอลำบากทำทำไม บอกว่า หนูได้รับความรู้จากที่นี่ แล้วก็มีหน้าที่การงานดี ก็อยากจะตอบแทนพระคุณก็ซื้อผ้าไหมเนี่ยไปอยู่บนก็ซื้อผ้าไหมไว้ก็ไปให้อาจารย์คนละผืนคนละผืนนั่นนะคะ อาจารย์ดีใจมาก อาจารย์บอกว่า ทุกรุ่นไม่มีใครทำได้อย่างเธอหรอก ฮะเธอเป็นคนคนเดียวอะ ที่รวบรวมได้มากที่สุดและนัดเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็ได้มากที่สุดเราได้ถึงไม่เจอกันตั้งแต่02นะมาเจอกันทีหลังน้ำท่วมเนี่ยเราได้ทั้งหมด52คนและอาจารย์4ท่านค่ะ ก็เป็นความ ผูกพันกันมาจนทุกวันนี้ เนี่ยค่ะตอนนี้น้ำท่วมเราก็เจอกันไม่ได้นะคะเนี่ยมันก็จะมีบอกว่าใครตายไปบ้างแล้วนะคะเนี่ยใครตายใครเสียไปบ้างแล้ว แล้วเราก็ตอนนี้เราก็ติดต่อกันทางไลน์อะค่ะเห็นไหมคะ ทำเถอะค่ะอะไรถ้าเผื่อเรารวบรวมไว้เป็นหลักฐานเป็นกิจจลักษณะเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายนะคะ เห็นไหมคะ ความที่ถูกฝึกฝนมา มันก็เป็นประโยชน์นะคะขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าเผื่อชอบหรือสงสัยอะไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ